คุณอู อูแมน อุ่น คุณอุ่นแมน คุณเอ็น คุณอุ่น อุ่นแมนนี่ สบายดี Hello welcome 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 Hello friend, thank you so much, thank you, thank you come to visit เนาะ ป่าตองไล thank you so much, thank you so much. อู อูอุ่น อู อูแมนมี่ thank you so much. ขอบใจหลายๆ เด้อ หมานอยู่เนาะ ตกเบ็ดมื้อนี้ หมานอยู่ ก็มีอยู่เนาะ มีปลานิล ปลานิลน้อย ได้วะ ได้หลายวะ ได้ตัวงูเหลือมวะ คือว่ามันเป็นอุ้มยุ่มยืดแท้ที่ได้หลายนี่ <laughs> แน่ น้ำละ น้ำขี้ ป่าตองก็สิย้ายกล้องเด้อ ขออนุญาตย้ายกล้องเนาะ ปากแน่นเกิน สบายดีทุกคน พาทุกคนชมวิวก่อน แต่ว่าปักกล้องยากเนาะ ป่าตองก็จะปรับหน้าเด้อทุกคน เป็นกล้องหน้า ลืมชื่อไวแท้ <laughs> มา ภาษาอังกฤษบ่นึงได้บ่นึงลืมอยู่เนาะ คุณอุ่นมานี อ่านไปอ่านมาแล้วมันลืม ขออภัยเด้อเนาะ บ่าวน้ำเพิ่นว่าก้อยกิน เข้าเช้าไปนำ เล่าข่าวไปนำ มากินข้าวไปนำ เหล้าไปนำ ก้อยปลาพร้อม เล่าข่าวไปนำ <laughs> โอ้ หลายอย่างแท้มื้อนี้ จะได้เอามาอันนั้นเนาะ จะได้เอามาพร้อมบ่ หรือว่าจั่งใด ไปกินอยู่เฮือนพู้นแหละเนาะ ถ้ามากินอยู่พี้ก็จะคัก บ่าวเส็งบ่มายามนะ คันบ่าวเส็งมายามก็จะพามาพี้โอเนาะ เอาข้าวเอาของแกล้มมาพร้อมเลย ก็จะคักโอ บ่าวเส็งก็ว่าลาเนาะ ว่าข้อยจะมาหาเจ้าเด้อ ว่าซั่น ก็คือว่าเนาะ ต่างคนต่างมีภารกิจ มีเวียกของไผของมัน แต่มื้อใดมื้อหนึ่งก็จะได้เจอกันคือว่าแหละ ย้านโทรศัพท์ตกนะ สบายดี เฮลโล เอห้า เอห้า เอเฮ เอเฮเนาะ เฮลโล เอเฮ Welcome, welcome เอเฮ Thank you so much come to visit ป่าตองไลฟ์ Thank you so much. Thank you, thank you อาฮ่าเนาะ อาฮ่า Thank you, thank you. Welcome, welcome. Nice to meet you อาฮ่า ยินดีที่ได้รู้จักเด้อเนาะ ผมต้องไปแล้ว เพราะยังอีกหลายบ้าน บายบาย ขอบใจเด้อ มีแฮง <laughs> เพิ่นไปเอาแฮงเนาะ หลายบ้าน ขอบใจเด้อ มีแฮงจางเนาะ ที่ว่ามาเบิ่ง มาเบิ่งป่าตองตึกเบ็ด สร้างคอนเทนต์เนาะ ขอบใจหลายๆ ขอบใจเนาะ ป่าตองก็จะไลฟ์ไปอีก